สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะสามคู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มนะครับทางแฟนเพจแห่งนี้รวมไปถึงกลุ่มและแอดที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอก็แอดกันไปได้เลยนะครับวันเสาร์ฟุตบอลลีกยุโรปเริ่มจะทยอยกลับมารีสตาร์ทกันอีกครั้งนะก็มาดูกันเลยวันนี้นำมาฝากกันนะครับเริ่มมาที่สองทุ่มครึ่งบุนเดสลีกาเยอรมันอันดับสิบแฮร์ธ่าเบอร์ลินเปิดบ้านพบสิบสองอย่างเอาส์บวกนะครับแฮร์ธ่านี่ฟอร์มใช้ได้นะหลังจากรีสตาร์ทกลับมาในชนะสองเสมอหนึ่งส่วนเอาส์บวกนี่ชนะเสมอแพ้อย่างละหนึ่งนัด head to head คู่นี้เจอกันก็สูสีเหมือนกันนะครับชนะฝั่งละหนึ่งเกมและเสมอไปสามนัดจากห้าเกมหลังสุดที่พบกันนะดูแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับวันนี้ใช้เดดริกโบยาต้าครับมาโก้กรูยิชนี่ฟอร์มดีเลยนะและตัวรุกครับศูนย์หน้าจอมเก่าเวดัตอีบิเซวิชโดยมีคริสตอฟปิออนเต็กเป็นตัวสำรองส่วนเอาส์บวกครับวันนี้ใช้ทินเยตไวครับรานิเกดีราแล้วก็ฟอเรนนีเดอร์เลชเนอร์นะครับคู่นี้แฮร์ธ่าเล่นในบ้านแม้จะเป็นสนามปิดแต่พวกเขาคุ้นเคยกับสนามนี้เป็นอย่างดีนะและวันนี้บังคับชนะหนึ่งสกอร์เพื่อเฮ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากเฮ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องยิงเกินหนึ่งสกอร์ขึ้นไปซึ่งดูแล้วพวกเขาฟอร์มดีใช้ได้เอาส์บวกเองเป็นทีมที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยเพราะนั้นวันนี้ดูแล้วแฮร์ธ่าเบอร์ลินหนึ่งประตูกับสามแต้มน่าจะพอเบียดไหวลุ้นแค่สกอร์ขาดมองเจ้าถิ่นหญิงชราแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับ สองทุ่มครึ่งอีกหนึ่งคู่ครับเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันเหมือนกันอันดับสิบห้าครับไมล์ศูนย์ห้าเปิดบ้านพบอันดับเจ็ดฮอฟเฟนไฮม์ไมล์นี่เสมอสองแพ้หนึ่งจากช่วงรีสตาร์ทกลับมาสามนัดนะครับส่วนฮอฟเฟนไฮม์นี่ชนะเสมอแพ้อย่างละหนึ่งเกม head to head ห้าเกมหลังสุดที่พบกันนี่เท่ากันเลยครับชนะฝั่งละสองและเสมอกันไปหนึ่งนัดตัวผู้เล่นไมล์ศูนย์ห้าวันนี้ใช้เจฟฟรีย์บูมาครับเลนโดบาเรโรและชองฟิลิปมาเตต้า ส่วนฮอฟเฟนไฮม์วันนี้ไปเยือนนะสนามปิดเพราะนั้นเย่าเยือนอาจจะไม่ต่างกันมากเป็นแค่ความคุ้นชินในสนามนะฮอฟเฟนไฮม์วันนี้ใช้สเตฟานพอชครับเซบาสเตียนรูดี้แล้วก็มูนัสดับบัวนะครับคู่นี้เสมอไหนเสมอกันเจ๊ดำเอ็นไปทางทีมเยือนชัดเจนนะครับไมล์ศูนย์ห้าฟอร์มไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยบุกมาวันนี้เจ๊ดำมองว่าไม่น่าถึงแพ้โอกาสเสมอคู่นี้มีสูงเต็มที่ก็ลุ้นเชียร์ฟรีแต่ถ้ามุมชนะฮอฟเฟนไฮม์มีโอกาสบุกเบียดเบียดได้อยู่เพราะนั้นมองทีมเยือนครับฮอฟเฟนไฮม์ครับปิดท้ายที่สามทุ่มตรงครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของเบลารุสครับหลายคนลืมไปแล้วแต่ยังเตะกันอยู่นะอันดับสิบหกครับบ๊วยเลยอย่างเบลชีน่าเปิดบ้านพบสิบเอ็ดสลาเวียโมซีครับเบลชีน่าห้านัดหลังสุดเสมอหนึ่งแพ้สี่ห่วยแตกสุดๆเลยส่วนโมซีมาเยือนวันนี้ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองดีกว่าเบลชีน่าเล็กๆ head to head ดันเท่ากันอีกครับห้านัดหลังสุดที่พบกันชนะฝั่งละสองเสมอไปหนึ่งเกมนะดูตัวผู้เล่นครับเบลชีน่าวันนี้ใช้คอนสแตนตินคูชินสกี้ครับเซอร์เกย์เกลปโกแล้วก็เลโอนิดโคเวลเป็นตัวรุกนะส่วนสลาเวียโมซีวันนี้ใช้ยูริปันเตียครับฟรานซิสนาและเดนิสเทเทคู่นี้สลาเวียโมซีบุกมาเสมอไหลชุดหนึ่งข้างแต่ถ้าชนะสกอร์อะไรก็ตามนี่สามแต้มพร้อมเสียงเฮของแฟนๆมาเต็มๆซึ่งดูแล้วพวกเขาดีกว่าเบลชิน่าชัดเจนครับวันนี้บุกมาไม่น่ามีแพ้ มีเสมอกับบุกชนะ เพราะนั้นดูแล้วนะเต็มที่ก็ตัวชาครึ่งซีกนะ เพราะนั้นฝั่งทีมเยือนน่าสนใจครับ มองไปที่สลาเวียโมซีครับ สรุป สาม ที่จะได้ความเป้าคือวันเสาร์แบบนี้นะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินฮอฟเฟนไฮม์และสลาเวียโมซีนะครับ ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแหละที่ขึ้นหน้าจอก็ add กันไปได้เลยนะครับ วันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้ว สวัสดีครับ